สงครามคำพูดเริ่มแล้ว ไทยกัมพูชาแถลงสวนกันเดือด ปมเปิดฉากปะทะชายแดน ด่วน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนมาเนตออกแถลงการณ์ประณามไทย หลังอ้างว่าฝ่ายไทยใช้ความรุนแรงใส่พลเรือนกัมพูชาที่หมู่บ้านเปยจันเมื่อเย็นวันที่ 12 พฤศจิกายนทำให้มีผู้บาดเจ็บ 3 รายและเสียชีวิต 1 ราย ฮุนมาเนตระบุว่าการกระทำของไทยขัดต่อหลักมนุษยธรรมและละเมิดข้อตกลงสันติภาพ โดยเรียกร้องให้ไทยยุติการใช้กำลังทันที พร้อมเปิดสอบสวนโดยผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ เพื่อคืนความยุติธรรมให้เหยื่อ ไม่เพียงเท่านั้นพลโทหญิงมาลีโสเจตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ก็ออกมาประณามไทยอย่างรุนแรง โดยเรียกเหตุการณ์นี้ว่าโหดร้ายไร้มนุษยธรรม พร้อมกล่าวหาว่าไทยจงใจยุยุ และสร้างความตึงเครียดชายแดน ย้ำว่านี่เป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศเพิ่งลงนาม โดยมีโดนัลด์ทรัมป์และอันวาอิบราฮิม ร่วมเป็นสักขีพยาน แต่ฝ่ายไทยก็ไม่อยู่เฉย ล่าสุดพลตรีวินไทย สุวารี โฆษกกองทัพบกยืนยันชัด ฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ยิงก่อนในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายไทยยิงตอบโต้ตามกฎการใช้กำลัง เหตุการณ์กินเวลาราว 10 นาทีก่อนจะสงบ ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ฮุนมาเนตทิ้งท้ายด้วยการสั่งให้ทุกหน่วยคุ้มครองพลเรือนอย่างเร่งด่วน พร้อมย้ำว่ากัมพูชายังยึดมั่นแนวทางสันติวิธี และคุณล่ะครับ คิดว่าไทยควรตอบโต้ด้วยวิธีการใด คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ